นี่กระโดดอ่ะโดนจับทุบแล้วไม่นะโอ้โหนี่เป็นไงล่ะเป็นไงเป็นไงอะไรมึงจะหนีไปไหนนี่ วันนี้ช่วยดูพวกเราก็กับเกม ARBS กันเลยฮะเร็ววันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการเล่นตัวละครเราปีศาจจากตัวละครสร้างของคุณ Trevor กูจะทำอะไรเวอร์ขนาดนั้นนะครับทุกคนก็รู้กันดีครับว่าไอ้พวกนี้มันคือตัวของตัวละครใครนะครับนะก็นั่นแหละนะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่ามันเป็นตัวละครจากเวิร์กช็อปนะครับที่ผมโหลดมาโอ้โหดูแต่ละตัวดิแม่งนะครับอันนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับนะ The Small Room นะฮะเออทุกคนก็น่าจะรู้จักดีเนี่ยครับโดยเฉพาะน้องๆเนี่ยที่ชอบดูเกี่ยวกับพวกตัวละครปีศาจอะไรอย่างพวกนี้นะครับนะเออดูดิไม่ว่าจะเป็นไอ้หนอนหน้าแหกนะครับที่ถ้ามันปิดหน้ามันก็จะดูน่ารักหน่อยแต่ถ้ามันเปิดหน้าหน้ามันก็จะเหียกอย่างนี้แหละครับนะหรือว่าจะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ Siren Head ตัวแม่นะครับนะหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษมันชื่อว่าอะไรวะ The Great Mother Siren Phone นะครับนะเออเนี่ยมึงจะออกสำเนียงภาษาอังกฤษเพื่ออะไรนะครับแล้วก็โอ้โห Cartoon Cat นะครับนี่นะครับโอ้โหโคตรเจ๋งแล้วก็ Siren Head แล้วก็ตามปิดท้ายด้วย เอส ซี พี นะครับซึ่งตัวนี้ คุณ Trevor ได้สร้างหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับให้พวก เอส ซี พี นะครับนะเออ เอส ซี พี หนึ่งเจ็ดสาม นะไอขนมปังนะครับนะเออเอาละเดี๋ยวเราจะมาเล่นในพวกนี้กันนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายอันนี้คืออ่าไม่ใช่คุณ Trevor สร้างแน่นอนมาจากในหนังนะครับนะหนังเอเลี่ยนนะครับมันชื่อ Ectomorph นะครับเป็นเอเลี่ยนที่มันอันนั้นนะที่มันสู้กับ Predator นะครับนะโอเคอ่ะเอาละเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับไป เอาละครับตัวแรกของเราก็คือ Ectomorph นะครับนะจากหนังเรื่องเอเลี่ยนมาแล้วเว้ยเจอกับนี่พ่อดมหมัดควายเออพวกเราจัดการมันพวกเราจะใช้หมัดทรงพลังของพวกเราต่อยหน้ามันเลยโอ้มันกินเพื่อเราแล้วพวกเราหนีตัวรอดเอเลี่ยนตัวนี้มันบ้าวิ่งหนีตัวรอดนะครับไม่มีใครหนีทั้งนั้นแหละพวกเราคือนักมวยนักมวยที่มีกำปั้นที่เอาไปจุ่มข้าวเหนียวอร่อยแซ่บๆโอ้โหกูพูดแรงกูเนี่ยนะครับเอาละเอาละเอาละพวกเราตั้งสติก็แค่ต่อยหน้ามันให้โดนโอ้โหนะครับเลือดแม่งไม่ลดเลยว่ะนะครับนะลดนิดเดียวนะครับนะโอ้ล่ะพวกเราเออหมัดควายของพวกเราจะชนะมันได้สามคนเราเออตายหนึ่งเออเอาละเอาละเอาละโอ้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 มันกระโดดใส่เราอย่างนี้เออไม่มีทางรอดนะครับนะตายนะครับหนุ่มหมัดควายนะครับดูดินะครับขนาดตายมือมันยังสั่นเลยนะครับไอ้ด้านที่มันต่อยนะครับ เอองั้นแกต้องเจอกับฉันลูกศิษย์เทพเจ้าข่อยฮ่าฮ่าฮ่าข้าเก่งเรื่องการต่อสู้ระยะประชิดและจับโค้ดสแลมด้วยฮ่าข้าเก่งเรื่องมวยปั้มนะมาเลยจะทำอะไรอุดอะไรโอ้โหมึงก่อนหน้ากูเลยเหรอนี่เป็นไงล่ะโดนจับเหวี่ยงฮ่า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 นี่เลือดลดเยอะเลยใช่ไหมล่ะฮ่าฮ่าฮ่ามามาเจอกับฉันโดดมาเลยเจ้าเอเรียนหน้าโง่ นี่กระโดดอ่ะโดนจับทุบแล้วไม่นะโอ้โหนี่เป็นไงล่ะเป็นไงเป็นไงอะไรมึงจะหนีไปไหนนี่ โคตรสแลมแม่งเลยอ้าหนีดีกว่ากูไม่อยู่แล้วกูจะตั้งสติแล้วก็กระโดดแม่งเลยจ้ากูจับไม่ได้โอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะมึงชอบใจไหมเออเออแกจะหัวขนาดไหนเจ้าเอเลี่ยนหน้าโง่แกเตรียมตัวตายซะมันจะเอาอะไรกัดหน้ากูกูเริ่มจับทางมึงได้แล้วนะมึงจะกระโดดใส่หน้ากูใช่ไหมฮึบมานี่อะไรนี่เป็นไงล่ะโดนจับทุ่มไปดิโอ้โห แกแกนี่แกเป็นตัวอะไรกันอ้าเออเออโอ้ฉันคือกอริลลายังไงล่ะเออจะอะไรมึงอะไรมึงหนีแม่งเร็วไอสัตว์แม่งโหดเกินเอ้ยอะไรนี่นี่นี่จะจับหน้ากูกูทุ่มกูทุ่มลูกเดียวนี่ เป็นไงล่ะนี่ยืนโชว์เลยนะครับโคตรเท่ นะครับแล้วร่างจริงของมันก็คือหมาป่านะครับนะ เอาละครับเนื่องจากไอ้หมอนี่มันเร็วมากนะครับผมจะลองใช้อันนี้ดูนะครับนะจับแบบใช้เชือกจับดูนะครับสี่ด้านจะเป็นยังไงนะครับนะเอาหกด้านแล้วกันอ่ะผมคิดว่าเท่านี้น่าจะเอามันอยู่นะครับดูหางมันสั่นดิท่านผู้ชมดูหางมันสั่นนะครับเอาละไปเอากดผิดอีกลุยหนึ่งสอง จับมันแล้วพวกโอ้จับมันไว้สัตว์ประหลาดตัวนี้เออจับมันไว้ตึงมันไว้นี่นี่ตบตูดมันตบตูดมันตบตูดมันเอามันให้ตายเอามันให้ตายลุมมันเลยลุมมันเลยโอ้โอ้โอ้มันหลุดเชือกแล้วมันหลุดเชือกโอ้โหมันแข็งแกร่งมากอ้ออาฮ่ามันจิกคอสตีฟตายแล้วโอ้พวกเราโอ้เอามันให้ตายแก้แค้นในสตีฟแอะตายนะครับโอ้โห แค่หกตัวก็ตายแล้วนะครับนะบ้าบอ โอ้เอาเราพวกเราต่อมากองทัพสปาร์ตันของพวกเราแล้วก็กรุงโรมแล้วก็นักรบคนป่าพวกเราจะต้องร่วมมือกันจัดการกับตัวอะไรวะนะไม่รู้เหมือนกันเว้ยแต่พวกเราจะลุยมันปีนาโป เอาละเว้ยโอ้ยมันมาได้ไงวะเฮ้ยมันโคตรเร็วเลยเฮ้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 ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยเจอมึงเจอธนูมึงเจอธนูเป็นไงล่ะเออเออโอ้โหโอ้โหเฮ้ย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 มันทำอะไรของมันวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันเคลื่อนที่โคตรเร็วโอ้ยดีดีดีเจอเจอธนูมึงเจอธนูหน่อยเป็นไงนี่นี่ยิงใส่พวกตัวเองด้วยแล้วก็ยิงใส่มันด้วยนี่ตาย เจอเป็นไงล่ะเจอธนูคนป่าเทพธนูพระเจ้าข่อยนะครับปักใส่พวกตัวเองหมดเลยนะครับนะไม่มีใครไม่โดนนะ ยิงโดนพวกตัวเองหมด เดี๋ยวนะตะกี้ผมมองมันไม่ทันว่ะมันเคลื่อนที่ผ่านอะไรวะอ๋อมันเคลื่อนที่ผ่านปืนเหมือนก็อดซิลล่าร่างที่มันวิ่งเร็วๆนะครับที่ผมเคยเล่นตอนก่อนๆเลยนะครับนะเอาละมานี่มึงเจอกับนี่สเกลนะครับสเกลทีฟอร์เตสทำไมต่างเป็นอย่างนั้นวะน่ะ <laughs> สเกลบอกเอ๊ะว่าไงพวก ตาฉันพอดีทารกเหมือนเมายามาหน่อยโอเคเอาละมาสเกลก็เร็วเหมือนกันมาดูกันนะครับว่าจะสู้ได้หรือเปล่าเอาละฟิว โอ้หัวทิ่มอุ้ยโอ้เฮ้ยแม่งโคตรเร็วสเกลบอกโอ้ตัวอะไรวะตะกี้โอ้จ้าโอ้กูมองไม่ทันโอ้จ้าโอ้จ้าโอ้ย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 อะไรวะนะโอ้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 เคลื่อนที่ความเร็วแสงนะครับนะโคตรเร็วอ่ะดูดิเอาแล้วยิงแล้วเว้ยยิงแล้วยิงแล้วเว้ย <laughs> นี่มันการฆ่าแบบยืนนิ่งนะครับนะยิงอะไรของมันนะครับเอาเอาเอาสเกลสเกลว่าไงสเกลว่าไงเออฟุตโอ้โอ้ อะไรวะเนี่ย ไปแล้วนะครับสเกลบอกโอ้จะไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้แม่งโง่จริงๆเลยได้หมอนั่น อ่าเอาละครับต่อมาเจอกับตูนการ์ตูนแคทนะครับ เจอกับพี่โตอาสีมาสามาตนต่อเออฉันจะใช้หมัดของฉันเพื่อโชว์ลีลาการเต้นจำบะเออแขนแกโอ้เอาเดี๋ยวก่อนอะไรเนาะแขนแกโอ้ยทำไมมันยืดอย่างนี้วะเนี่ยโอ้ยอย่านี่หมัดตรงหมัดตรงซ้ายขวาอ่ะโอ้ยแขนมันยืดว่ะเฮ้ยท่านผู้ชมแขนมันเป็นยางยืดนะครับ อ่ะเอาละครับต่อมาเอามังกรไปเลยมังกรพ่นไฟใส่เออเป็นไงล่ะพ่นไฟเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงนะครับเออการ์ตูนแคทว่าไงนะครับโอ้ยยังไงจิกไปด้วยเฮ้ยมือติดโอ้ โหเอาตกเลย การ์ตูนแคทมึงมึงบินแบบเขาไม่ได้นะมึงต้องรู้ไว้ก่อนนะครับเฮ้ยแต่ตะกี้มันบินตามเลยว่ะ เอาละมางั้นเจอกับนักมวยเฮฟวีเวทฮ่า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 คราวนี้ตะกี้ขอแก้มือตะกี้ฉันเป็นร่างจำบะคราวนี้เป็นร่างนักมวยของจริงนี่หมัดไฟนี่หมัดไฟหมัดไฟมาดิมาดิโอ้โหแขนมึงอะไรวะเนี่ยโอ้โอ้โอ้เอาอีกแล้วโอ้โหแขนมึงจิ้มหน้ากูช่วยด้วยอ๋อเออตายนะครับโอ้ยแขนมันติดว่ะมันเป็นเหมือนกรงเล็บนะครับนะที่ฝังในรากเนื้อแล้วก็แบบแบบ ปล่อยแขนให้ยืดหยุ่นนะครับนะ อ่ะไม่ได้การละโอ้โหงั้นต้องเจอกับนักมวยอีกชุดหนึ่งนะครับนั่นก็คือคิงคองร่างเก่านะครับที่เป็นชุดนักมวยโอ้โหต่อยโคตรเท่เลยตะกี้กูไม่เคยเห็นฉากอะไรที่เท่ที่สุดมาก่อนในชีวิตเลยตะกี้โอ้โหโคตรเท่นะครับนะเอาละทุบไปเออมาดิมาดิโอ้จับโอ้โหปิ้นนะครับมาการ์ตูนแคทกูโอ้โหแต่มันโคตรเจ๋งเลยว่ะตะกี้คุณเห็นไหมว่ามันปิ้นแล้วมันก็ <laughs> ใช้มือของมันโยนออกไปอ่ะเออ มือมันเป็นสลิงอ่ะโคตรโกงอ่ะ อ่าแล้วต่อมาผมขอเปลี่ยนตัวละครนะครับนี่เจอกับเออ The Small Room ผมไม่รู้ครับว่าตัวนี้ทำอะไรได้ไม่รู้ประวัติมันมาก่อนนะครับนะซึ่งก็นี่เจอกับแก๊งวัยรุ่นกอริลลานะครับนะโอเคเอาละพวกเราจัดการมันดีรุมตืบห้องไปเลยมาเด้ขอแบบเบิ่มเบิ่ม มันจับกูไปแดกแล้วโอ้โหมันจับเพื่อนเราไปแดกโอ้จัดการมันซะโอ้โลลุมฟาดแม่งเลยนี่นี่เข้าไปในห้องมันเข้าไปในห้องโอ้โหมันโดนมันตุ๋ยมากกว่าวะชิบหายแล้วนะครับเหมือนเข้าไปตายโอ้โหเอาแล้วเอาแล้วมันเริ่มฆ่าทีละคนแล้วใครเข้าไปในห้องตายหมดเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเราต้องหนีออกมาสักคนดึงเร็วหนีออกมาหนีออกมาจะต้องหนีออกมาหนีออกมาอ่ามันจับกูไปแดกเออแม่งน่ากลัวสัตว์นะครับ ถ้าเป็นด่านมืดๆดิกูหลอนเลยนะเนี่ยนะครับประตูแม่งหนีบคน อ่ะไหนลองสเกิร์ตดูนะครับดูซิสเกิร์ตมันจะโดนดึงไปหรือเปล่าลองสเกิร์ตบอกมึงดึงดึงกูสิมึงดึงกูใช้พลังอ่ะเอาดิมาสเกิร์ตบอกดึงมาเลยดึงมานี่อ๋อดึงกูแล้วมาสุดยอดนี่เป็นไงล่ะเฮ้อเป็นไงล่ะอ่าไอห้องบ้าเอ้ยเฮ้อแกจะให้ฉันเข้าไปไหมเนี่ยเออแม่งห้องเข้ายากจริงๆไอประตูนี่ก็งับกูจังเลยโอ้ยอ่ะกูจะเข้าไปกูจะเข้าไปเออปล่อยเดี๋ยวนี้มันจะแม่งเอ้ยเข้ายากจริงๆแอะโอ้กูจะตายไม่นะเออเออไปประตูบ้าเอ้ยนี่นี่นี่น้อยมันกูต่อยมันไม่เข้าว่าไอ้โอ้ออกจากตรงนี้ทีมันโถแอะกูตายนะครับสเกิร์ตกูทำอะไรของกูเนี่ย เออไม่ได้การแล้วกันต้องเอาของมาแล้วนะครับนะของบอกขอฉันจะเอาอาวุธของฉันฟาดหน้าไงเลยนี่โอ้โหชนดอกเดียวนะครับเอ้า The Small Room กูแตกนะครับระเบิดเลย <laughs> ข้อบอกแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเว้ยฮ่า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  เออเอาละงั้นเจอกับ Siren Head ตัวแม่หน่อยเป็นไงล่ะโอ้โหของบอกทำไมเป็นตัวสูงกว่ากูวะเนี่ย ในความเป็นจริงมันไม่น่าจะสูงกว่ากูดิเอาแหละมานะครับนะเอาละเว้ยมาดูกันนะครับว่าไอ้ Siren Head ตัวแม่จะหัวขนาดไหนนะครับนะเอาละมาของบอกฉันมีอาวุธเว้ยมาโอ้โหโจรดอกเดียวนะครับเอาละเว้ยเอาละเว้ยของโดนคอนโดนคอมนะครับนะของโดนคอมเอาละจังหวะนี้ของบอกฉันชนะแกได้สบายไอ้เบื้อกนี่นี่เออ unit มันต่างกันเกินไปว่ะนะครับนะไอ้คนสร้างมันให้ของโหดมากเลยนะครับนะแต่ก็โอ้โหตายเรียบร้อยนะครับไม่สู้ว่ะเออมองแล้วไม่มีใครสู้ข้าได้ฮ่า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  เอาละท่านผู้ชมผมขอลองอะไรแปลกๆดูนะครับเอาไว้พวกตัวใหญ่พวกนี้นะครับพวกไซเรนนะครับนะเออวิ่งเข้ามาใส่ดิดูนะครับกำแพงของเปคิโลซอรัสเครื่องจักรมาดิมามาแล้วครับ เครื่องยิงพร้อมแล้ว โอ้ยไปเข้าพวก Siren Head เลยเว้ยเฮ้ย Siren Head วิ่งมาก่อนเพื่อนเลยนะครับนะส่วนเออเจ้าแม่ Siren Head โอ้ยพุ่งชนนะครับเปคิโลซอรัสจะต้านไหวหรือเปล่านะครับโอ้โหมาเลยครับโอ้โหเฮดเอามาพุ่งมาทีเดียวโอ้โหไปนะเปคิโลซอรัสกูตัวงอเลยโอ้โหไม่สู้ว่ะครับไม่ไหวไม่ไหวนะครับมาเอออ่ะงั้นลองใหม่นะครับสี่ต่อหนึ่งนะครับเจอกับกอซิลล่ากอซิลล่าบอก โอเคลำแสงพัดมา โอ้โหนะครับนะนี่คือเสียงคำรามเสียงพัดมานะครับนะ แกแกจะมากับฉันเหรอ ไอ้โหแตกนะครับโอ้โหแต่ละคนไม่มีทางสู้ดูดูดูเฮดเฮากูเริ่มมาข้างนะครับนะโอ้โหนะครับมันคือตัวอะไรไม่รู้เหมือนกันเนี่ยตอนนี้เจอแต่อ๋อเจ้าแม่โอ้โหเจ้าแม่สายเลือดก็ตายแอะเรียบร้อย แม่งเลย กูภาคนี่โคตรเหี้ยเลย เอาละแล้วตัวละครสุดท้ายที่ผมเก็บไว้เล่นนะครับนั่นก็คือไอ้หนอนหน้าแหกดูครับมันทำอะไรได้นะครับนะซึ่งมันมีขาเป็นไดโนเสาร์โอ้โหแม่งโคตรน่ารังเกียจเลยนะครับเอาละมาดูนะครับไอ้หนอนหน้าแหกมันจะโหดขนาดไหน ดูตามันดูตามันโคตรน่ากลัวเลยดูตามันมองอะไรก็ไม่รู้นะครับนะเออ เออเออโอ้ยมันจิ้มตะกแตนครั้งเดียวตายโอ้โหโคตรโหดเอาแหละมาไอ้นี่นะครับโอ้ฉันคือขุนหลุนกิ้งกิ้งบนเนินเขาโอ้ฉันคือลูกกิ้งของลาวาโอ้เศษซากอารยธรรมเอาตายนะครับนะโคตรง่ายเลยนี่นี่นี่เจอเจอ security ทุบหางมันพวกทุบหางมันทุบหาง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 นะครับนะส่วนไอ้นี่ก็โยนค้อนใส่นะครับโยนค้อนใส่เพื่อนตัวเองนะครับนะ security กูลอยแล้วเออตกมาตายนะครับตอนนี้โอ้โหนะครับไอ ไอ้หนอนนายแหกกำลังวุ่นอยู่กับโอ้โหแมลงวันปีศาจนะครับแมลงวัน ร้อยล้านปีหรือว่าแมลงสาบกินเลือดคนนะครับนะเออนี่นี่เออเออโยนของใส่มันพวกนะครับโอ้โหดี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 โยนของระยะประชิดโอ้มาสิฮ่าฮ่าฮ่านี่อ่ะอ่ะโอ้โห เขาแตะตัวได้ท่านั้นแหละโอ้โหนะครับไอ้หลอดกูตายเลย อ่ะงั้นเจอกับไททันก่อนดูนี่จะเป็นยังไงนะครับไททันก็บอกดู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 คือโอเคอ่ะ เฮ้ย ตาย ไอ้หนอนหน้าแหกกูมึงตีแรงจังเลยวะ ตึดึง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 โอ้ข้าคือกัปตันอเมริกาและเจ้าคือไวร้ายไอ้หนอนหน้าแหกมาสู้กับข้าสิอ้าตายโอ้โหโคตรขี้โม้เลยแต่ละตัว เฮ้ยแกแกทำเพื่อนฉันสตีฟคือเพื่อนรักของฉันแกตายซะเจ้าหนอนหน้าแหกข้อแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันบินแล้วแกอยู่ด้านล่างแล้วแกก็บินแบบฉันไม่ได้ฮ่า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 โดดยังไงก็โดดฉันไม่โดนหรอกไอ้เบื้องฮ่าฮ่าฮ่าแต่จริงก็ใส่ฉันให้โดนสิเฮ้ยเออฉันอยู่รังแกอ่ะอุ้ย นี่ไงนะครับนี่คือความประมาทของพวกเราฮีโร่นะครับนะคิดว่าตัวเองเก่งเก่งเจ๋งอยู่ตลอดนะครับตายในที่สุดนะครับเออมันบินมาฉกได้นะครับตายเลย พวกเราคือกองทัพ haggy waggy แกตายนะครับนะโอ้เรามาดูกันนะครับว่าจะจะโหดแค่ไหนหูยมันตีใส่เจ้า haggy waggy ตัวหัวหน้าตายเลยว่ะส่วนเจ้า haggy waggy เนี่ยที่ผมพูดไปใน อี พี ที่แล้วเนี่ยคือผมขอแก้นะครับนะมันมันเป็นอะไรนะไอตัวอะไรนะคิสซี่หรือเปล่าแต่สักอย่างนะที่เป็นตัวสีชมพูใน haggy waggy นะครับนะเออนี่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 ซึ่งก็นะครับคนสร้างเขาก็สร้างมาเป็นสีม่วงๆนะครับผมก็นึกว่ามันไม่ดูสีชมพูไงแต่ลืมไปนะครับว่ามันสร้างไม่ได้นะครับเฮ้ย haggy waggy ตอนนี้คอหายอ๋อไม่ใช่นะครับนะเฮ้ยเจ้านายครับแอะผมตายแล้วเออเอาละตัวนี้โอ้โหมันตีแรงมากเลยว่ะไอ้หนอนเนี่ยนะครับดูดิแล้วตามันน่ากลัวมากเลยดูมันดูมันอู้ มันมันแบบไม่รู้วิธีมากเลยนะครับตามันเนี่ย อ่าโอเคสำหรับวันนี้ท่านผู้ชมก็จบไปเป็นเท่านี้นะครับนะแล้วก่อนจบนะครับผมอยากทดสอบอย่างหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่ากูต้องทดสอบแหละนะครับนั่นก็คือไอ้เจ้า เอส ซี พี หนึ่งเจ็ดสาม นะครับเนื่องจากมันเร็วสุดๆกับโซนิกนะครับที่ว่าเร็วที่สุดในเกมนะครับนะไม่มีใครสามารถจับตัวมันได้นะครับเออแม้แต่ก็อดซิลล่าที่ยิงใส่ตัวมันก็ยังไม่โดนมันเลยนะครับมาดูกันนะครับว่าสองตัวนี้ใครจะเร็วกว่ากันนะครับใครไปแตะถึงตัวละคร พี่โตได้ก่อนคนนั้นชนะนะครับนะเอาละหนึ่งสองลุย เอาละตอนนี้ครับโซนิกนะครับอ้าว เดี๋ยวก่อน คืออะไรเอ้าผมจะบังคับให้มันไปตีแล้วกันนะครับโอ้ย เชี่ยโซนิกโคตรเร็วเอ้าแล้วไอ้ อะ แล้วมึงทำไมมึงยืนนิ่งอย่างนี้ล่ะเอาใหม่นะครับตะกี้ผมสงสัยผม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 เอาสั้นเกินไปนะครับนะเอาประมาณเท่านี้แล้วกันนะเออตะกี้มันมองไม่เห็นนะครับมันไกลเกินนะครับนะเอาละมาหนึ่งสองสาม เอาละเอาละเอาละมาดูกันนะครับอุ้ย เฮ้ย เอส ซี พี หนึ่งเจ็ดสาม เร็วกว่าว่ะเฮ้ย เอาตกแล้ว นะครับโอ้โหมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันมาแต่ เอส ซี พี ตะกี้เร็วกว่านะครับแบบพุ่งไปโคตรเร็วเลยอะนะครับถ้าใช้ปืนนะแล้วก็ยิงผ่านตัวนะครับแต่โซนิกมันต้องใช้ไอพ่นไงเออแต่ ข้อดีของมันก็คือไม่ว่ามันจะพุ่งตกลงไปแล้วนะครับแต่มันก็สามารถบินกลับมาได้เพราะว่ามันใช้ไอพ่นไงนะครับแต่อันนั้นคือมึงตกไปแล้วก็คือมึงจะไม่มีทางกลับมาอีกเลยนะครับเอาละสำหรับวันนี้นะครับในการเล่นเราตัวละครจากผู้สร้าง Trevor นะครับคุณ Trevor ที่สร้างตัวละครสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวอย่างนี้ออกมานะครับก็โอเคสำหรับวันนี้ก็นะครับในเกม ARBS ก็จบไปที่แหละบาย